ครับผมก็สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม ครับ FC คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ หรือแนวทางเด็ดๆ จากช่องโชคพารวย ครับผมมื้อนี้ก็ได้พามาตามฮานอยหรือหุ้นพ่อลึกลับเนาะครับผม กับมื้อวานนี้ก็เข้าเนาะครับผม เข้าสองหน่วยเนาะครับผม ก็ดีใจอยู่เนาะครับผม สำหรับ FC ที่ว่าได้รับโชคกับคุณพ่อลึกลับเนาะครับผม ครับผมก็เข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยเนาะครับผม มื้อนี้มีตัวใดเด็ดตัวใดดีก็ลองจับเบิง หรือ FC มักตัวใดก็ลองพิจารณาเบิงเนาะครับผม วันที่ 7 พฤศจิกายน 2564 นะครับผม ฮานอยหรือหุ้นพ่อลึกลับนะครับ วิ่งนะครับผม เลขวิ่ง 8 กับ 7 นะครับผม สามตัวก็มี 875 369 นะครับผม 369 นะครับ 214 นะครับผม ตัวเด่นก็ 875 นะครับผม สองตัวก็มี 85 87 89 นะครับ 75 73 72 นะครับ ตัวเด่นก็มี 85 87 75 นะครับผม อันนี้ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับผม ถ้า FC ชอบก็ซื้อนะครับผม ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ สำหรับช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม ก็ได้เอาแนวทางฮานอยพ่อลึกลับมาฝากให้กับ FC นะครับผม มื้อนี้ก็ขอให้เข้ารวยๆ เหมือนเดิมนะครับผม เพราะว่าเลขวิ่งหรือเลขสองตัว เลขสูตรของคุณพ่อนะครับผม ก็บ่เคยเฮ็ดให้ FC ผิดหวังเนาะครับผม คือเข้ามาตลอดเนาะครับผม ตั้งแต่ขอมาเป็นแนวทางฝากให้กับ FC เนาะครับผม ก็ถ้า FC มักตัดเล่นสองตัวก็ตัดเล่นได้เนาะครับผม ตัดเล่นได้ครับผม ก็มี 269 นะครับ 6914 นะครับผม ก็ลองจับเล่นเบิ่งนะครับเด้อ มักตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผม หาเทื่อ FC มักตัว 832 นะครับผม ก็ลองจับเล่นเบิ่งนะครับผม เพราะว่าเลขคุณพ่อก็อยู่ในนี่นะครับผม เลขฮานอยนะครับ เพราะว่าหาเทื่อคุณพ่ออาจจะจับบ่ถืก แต่ตัวเลขก็บ่หนีจากสูตรของคุณพ่อนะครับผม คืออยู่ในตัวเลขของคุณพ่อแม่นหมดเนาะครับผม ครับผมก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับผม เพราะว่าเลขคุณพ่อเลขวิ่งนี่บ่เคยผิดหวังครับผม ถ้าชอบวิ่งหรือชอบรูดนะครับผมก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เพราะว่าเลขคุณพ่อบ่เคยพลาดนะครับผม สูตรนี้ อยากให้ FC เอาไปรวยทุกคนนะครับผม เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นก็เฮ็ดขึ้นมา ให้กับ FC นะครับผมก็ ช่วงนี้ก็ อยู่ยากนะครับผมก็อยู่ยากทั้งโควิดทั้ง อีหยังเนี่ยตอนนี้ก็ระบาดหนักนะครับผมก็ ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะครับเด้อสำหรับ FC เนาะครับผม ครับผมเดี๋ยวโชคก็สิได้ขอ เกี่ยวเข่าเนาะครับผมเกี่ยวเข่าต่อเพราะว่า เมื่อวานเกี่ยวได้2ไฮ่ครับผมมื้อนี้อาจจะ เกี่ยวไปเรื่อยๆเนาะครับผมเกี่ยวไปเรื่อยๆเข่าก็เหลืองแล้วเนาะครับผมเหลืองหลายแล้ว ครับผมก็ขอบคุณนะครับผมสำหรับ FC นะครับผม FC ที่ว่า ไอ้ขอหมายเลขบัญชีโชคนะครับผมก็ได้ส่งหมายเลขบัญชีโชคให้แล้วนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมสำหรับ เรียกคุณแม่นะครับผมขอเอิ่นคุณแม่ด้วยครับเด้อที่ โอนเงินมาให้โชคนะครับผมเป็นจำนวน300 บาทนะครับผมเอาไว้ถ้า ซื้อขนมนมเนยกินนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมสำหรับคุณแม่ เมื่อนี้นะครับผมเดี๋ยวโชคสีตามฮานอย มอมไห้เด้อครับเด้อเมื่อวานนี้ก็เข้านะครับผม เข้า33นะครับผมอาจจะ บ่นี่อาจจะแตก3ตัวครับผม พรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้หวยลาวเดี๋ยวโชคตามให้ต่อนะครับมื้อนี้ก็เอาฮานอยพ่อลึกลับกับ มอมก่อนนะครับผมเดี๋ยวมอมเดี๋ยวโชคสิโทรไปหามอมก่อนนะครับผมว่ามอมได้ตัวเด็ดตัวดีตัวใดนะครับผม ครับผมนี่ก็ ครับผมตอนนี้คุณแม่เพิ่นก็กำลังรวบรวมนะครับผมรวบรวมที่ว่าจะมาซอย มอมนะครับผมปูกระเบื้องที่ว่า หน้าพระประธานนะครับผมคือ ไอ้พื้นดินมันทรุดนะครับผมกระเบื้องมันก็เลยหลุดเดี๋ยวโชคถ้าโชคเข้าไปวัดอีกรอบนึงนะครับผมเดี๋ยวโชคสิถ่ายคลิปแล้วก็เอาลงให้กับ FC ทุกคนเบิ่งนะครับผมว่า วัดเพิ่นวัดมอมเพิ่นเป็นจังไดหรือ ไอ้เป็นแต่เฮ็ดแต่สร้างหม่องใดเนาะครับผมก็ขอบคุณเนาะครับผมสำหรับ FC ที่เขามาติดตามหรือเขามารับชมเนาะครับผม ครับผมเดี๋ยวโชคสิให้เบิ่ง หมายเลขบัญชีอีกรอบนึงเนาะครับผมหาเทีย FC คนใดอาจจะ ร่วมทำบุญเนาะครับผมเมื่อวานนี้ก็ บ่ได้เอาลงนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่เลยครับเด้อ ครับผม นี่ก็เป็นหมายเลขบัญชีโชคนะครับผม หมายเลขบัญชีนะครับผม 735-7-2 นะครับ 2 เอ้ย 26587-0 นะครับผม ธนาคารกรุงเทพ วีระชัยนะครับผม เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0652588817 นะครับผม ถ้า FC อยากร่วมทำบุญก็ร่วมได้นะครับผม คนละ 5 บาท 10 บาท เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังรวบรวมนะครับผม เอาไปเฮ็ดไอ้ปูกระเบื้องหรือไอ้ปูกระเบื้องหน้าพระประธานของวัดมอมนะครับผม ก็ได้กำลังรวบรวมนะครับผม ตอนนี้ ครับผม วัดที่ไอ้ผ้าผูกคอนะครับผม วัดที่ว่าจะไปสร้างนะครับผม เป็นที่วัดที่ว่าไปขอกับก้านะครับผม ขอเชือกผูกคอ ครับผม เดี๋ยวโชคสิได้ตามฮานอยของมอมให้อีกเนาะครับผม นี่ก็เอาฮานอยพ่อลึกลับไปก่อนเนาะครับผม เดี๋ยวโชคสิตามให้เด้อครับเด้อ ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม เป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยครับผม โชคพารวยก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ